มดดำพูดชื่อแล้วนางเอกโลกสวยกับดาราสายฮาคือใครแฉชัดทำไมแตกหักเล่นเอาชาวเน็ตสายเผือกหูผึ่งตามสืบตามเสาะกันจ้าละวันหลังเพจดังเจ๊มอย108ได้เมาส์มอยเรื่องแซ่บๆกรณีของสองเพื่อนรักที่ต้องมาแตกคอกันเพราะเรื่องผลประโยชน์โดยเพจดังกล่าวได้เล่าว่ามึงเคยแตกกับเพื่อนเรื่องเงินหรือเรื่องผลประโยชน์ไหมนางเอกโลกสวยกับดาราสายฮานางหนึ่งเคยรักกันมากแต่วันนี้ unfollow IG เพราะเพื่อนกูแคร์แต่ผลประโยชน์ว่ะเรื่องของเรื่องคือเพื่อนซีคู่นี้เคยช่วยเหลือกันทุกอย่างนางเอกโลกสวยเคยชวนเพื่อนมาทำรายการร่วมกันลงคลิปเรียกกระแสเรียกยอดช่วยเหลือกันอย่างจริงใจวันหนึ่งดาราสายฮาใช้เครดิตตัวเองติดต่อพานางเอกไปแนะนำให้ทำธุรกิจกับเจ้าของโรงงานผลิตแห่งหนึ่งนางเอกก็เอออไปทำได้แค่ไม่กี่เดือนสุดท้ายพอเก่งเป็นครูพักลักจำขบวนการมาได้ไม่เท่าไหร่นางเอกก็เทโรงงานที่เพื่อนแนะนำหน้าตาเฉยพร้อมกับหอบเงินหลัก10 ล้านออกมาผลิตของขายเองดาราสายฮาเกิดอาการไม่พอใจเหมือนอุตส่าห์ดิวให้แต่สุดท้ายมึงทำกูเสียหน้าแต่นางเอกได้หาแค่ไม่เป็นเพื่อนกูต้องเข้าใจกูอยากได้เงินคนเดียวนางเอกตอบกลับเพื่อนสายฮามันเป็นเรื่องของผลประโยชน์ออกมาทำเองได้เงินเยอะกว่าใครจะเสียเครดิตเสียหน้าก็ไม่สนสุดท้ายความผิดใจก็แตกหักดาราสายฮาไม่พอใจที่โดนหักหน้าถึงขั้น unfollow IG และลาออกจากรายการร่วมกับนางเอกแบบไม่มีเยื่อใยเรื่องนี้สอนให้รู้ว่าเรื่องเงินไม่เข้าใครออกใครแต่อย่าปล่อยให้อำนาจเงินมาทำเพื่อนต้องขาดกันซึ่งหลังจากนั้นชาวเน็ตแห่ชี้เป้าว่านี่คือเรื่องราวของสองดาราสาวอักษรย่อนอหนูและออ่างล่าสุดมดดำคชาภาพิธีกรชื่อดังเปิดเผยเรื่องนี้ผ่านทางรายการข่าวใส่ไข่ระบุชัดๆว่าเป็นเรื่องราวของสองสาวนุ้ยสุจิราและอ้นศรีพันธ์ซึ่งต้องรอให้ทั้งคู่ออกมาชี้แจงกันอีกทีซึ่งคาดว่าจะเป็นเร็วๆนี้พร้อมเล่าเรื่องราวให้ฟังคร่าวๆว่าทั้งคู่มีปัญหากันจริงโดยเรื่องราวเริ่มจากแต่ก่อนอ้นศรีพันธ์ดีเจเอกกี้และนุ้ยสุจิราร่วมกันทำธุรกิจผลิตภัณฑ์ชนิดหนึ่งที่ทำให้ไม่อ้วนด้วยกันจนวันหนึ่งที่นุ้ยสุจิราหมดสัญญาก็ไม่ต่อสัญญามดดำก็ถามว่าเกิดอะไรขึ้นนุ้ยก็เผยว่าที่ไม่ต่อเพราะอยากออกมาทำผลิตภัณฑ์ของตนเองเป็นวิตามินสมุนไพรที่ไม่เกี่ยวกับลดความอ้วนสุดท้ายก็เลยงอนกันแต่ไม่ได้มีเรื่องที่เกี่ยวกับผลประโยชน์อะไรแต่งอนกันจริงๆซึ่งแต่ก่อนทั้งสองคนเคยทำรายการข่าวแหกโค้งด้วยกันพอมีปัญหาเรื่องนี้อ้นศรีพันธ์ก็เลยลาออกแต่อย่างไรก็ตามคงต้องรอให้ทั้งคู่พร้อมและออกมาพูดด้วยตนเองอีกทีขอขอบคุณข้อมูลจากทีนี้ .com ขอบคุณค่ะ